มาว่าด้วยเรื่องของเรากันต่อครับพี่สำราญท่านผู้ชมครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะ
ครับก็มาถึงที่เมื่อกี้เราขึ้นประเด็นเอาไว้แล้ว
ครับ
นะให้ดูล่วงหน้า เรื่องของการคุกคามสถาบัน
ครับ
บอกว่าเป็นล้วนแล้วแต่หน้าเดิมแต่มาในเวอร์ชั่นใหม่
ครับ
มิติใหม่
มิติใหม่นะ
มิติใหม่ที่น่ารังเกียจมากๆนะ
คือไม่อยากให้ทำไม่อยากให้มีเลยแต่เอาละเมื่อมีเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมติดตามกับเราจะได้เข้าใจภาพรวม นะฮะว่ากลุ่มนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
ทั้งนั้นก็ลองคุณหนุ่มลองไล่เรียงมาตั้งแต่ผมว่าเอาตั้งแต่เชียงใหม่ดีไหม
เอามันมีก่อนหน้านั้นด้วยนะพี่สำราญ
ก่อนนั้นด้วยเหรอ
มีก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเหรอ
คือตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยท่านผู้ชมติดตามหรือว่าดูจากพี่หนุ่มสันติสุขดูจากรายการก็ดีก็จะเจอเพจที่เขาตั้งชื่อกลุ่มมาใหม่นะ
อืม
ก่อนนั้นเราจะคุ้นกันไม่ว่าจะเป็นทะลุฟ้านะทะลุแก๊สนะครับก็มาดีแก๊สอะไรก็ว่ากันไปนั้นเคลื่อนไหวในเรื่องของกิจกรรมหรือป่วนเมืองก็ว่ากันไปแต่วันนี้มันมีเพจที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะชื่อ มังกรปฏิวัติ หนึ่งเพจนะเป็นรูปมังกรอยู่นะครับซึ่งไอเพจนี้ มีภารกิจในการเชิญชวนทำอะไรเดี๋ยวมาเล่า2ชื่อเพจทะลุวัง
อืม
นะ และ3ชื่อเพจเยาวชนปฏิวัติ
อืม
นะฮะ อันนี้น่าสนใจนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไปเชื่อมโยงปรากฏว่ากลุ่มบุคคลที่เป็นแอดมินคนที่เคลื่อนไหวนะครับเชื่อมโยงกับคนที่ชื่อสมยศนะในการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านหรือยกเลิกมาตรา 112
สมยศไหนเราไม่บอกสมยศเจ้าเก่าแล้วกัน
สมยศเจ้าเก่าสมยศเจ้าเดิม
เจ้าเดิม
สมยศเจ้าเดิมนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะไปดูในส่วนของข้อมูลนะครับที่เราไปค้นแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงเติมข้อมูลให้เราเนี่ยพบว่าน่าตกใจตรงนี้ฮะเพจเยาวชนปฏิวัติครับพี่สำราญที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ๆเปิดตัวเนี่ยพบมีแอดมิน2คน
อืม
คนแรกเป็นเด็กผู้ชายอยู่มัธยมตอนปลายโรงเรียนชื่อดังย่านราชเทวี
ครับ อืม
ผู้ชายนะคนที่2เป็นเด็กผู้หญิงวัยเพียงแค่16ปีนะฮะไว้ผมสั้นเพิ่งจะได้ขึ้นมัธยมปลายเนี่ยอยู่ที่ย่านวังทองหลางสองคนนี้ออกตัวแรงและเป็นแอดมินแล้วก็ปลุกระดมให้คนมาติดตามเพจนะเราจัดหนักแน่นอนนะฮะ
อืม
แต่ความเคลื่อนไหวของสองเพจที่มีมาก่อนหน้านี้ก็คือเพจทะลุวังแล้วก็มังกรปฏิวัติ
ครับ
เดี๋ยวเราไปที่มังกรปฏิวัติกันก่อน มังกรปฏิวัติเนี่ยนะครับมีการเชิญชวนมีการปลุกคนเนี่ยนะฮะให้ไปร่วมต่อต้านขบวนเสด็จ แต่พฤติกรรมของกลุ่มบุคคลนี้มันมีให้เห็นถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งมีการไปป่วนขบวนเสด็จ ในหลวงและก็ราชินีมีความพยายามจะไปชูป้ายยกเลิกมาตรา 112 นะครับตอนนั้นถูกจับไป 3 คนพี่สำราญ
ครับ
ถูกจับไป 3 คนใน 3 คนนี้อันนี้เป็นข่าวเป็นข่าวแล้วนะฮะ ชื่อนายณภสินหรือว่าสายน้ำนี่คนที่ 1 คนที่สองชื่อนางสาวทานตะวัน นะหรือว่าตะวัน คนที่สามชื่อนางสาวณัชนิตหรือว่าใบปอ
ครับ
สามคนนี้เราจะเห็นที่วงเวียนใหญ่เราก็เห็นนะครับ ถัดมาวันที่5ธันวาคมนะครับก็ไปป่วนกิจกรรมงานวันพ่อที่ลานพารากอนเขามีงานแสดงดนตรี
อืม
3คนนี้ก็ไปอีก นะฮะ และระหว่างนั้นเองนะครับในเพจมังกรปฏิวัติก็เริ่มเกิดขึ้นและมีตัวละครขึ้นมาใหม่นะครับมีการนัดคนไปป่วนในส่วนของการรับเสด็จนะครับ พิธีพระราชทานปริญญาบัตรที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2565 เจ้าหน้าที่ไปเจอผู้ชายกับผู้หญิงยืนอยู่2คนที่ชูป้ายพี่สำราญบนริมถนน
ใช่ใช่ใช่
นะครับคนแรกนะฮะเขาก็เชิญตัวไปที่โรงพักนะครับทราบชื่อนางสาวพิมชนกใจหงอันนี้เป็นแนวร่วมคนรุ่นใหม่ที่นครสวรรค์
อืม
คนที่สองชื่อยศสุนทรรัตบัณฑิตอันนี้อายุ 20 ปีแล้วพูดนามสกุลได้นักศึกษาชั้นปี 4 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ ทั้งสองคนนี้ก็เคลื่อนไหวภายใต้เพจชื่อมังกรปฏิวัติ และก็คนชื่อพิมชนกนะฮะ อาศัยเพจมังกรปฏิวัติปลุกเพื่อที่จะให้ไปเคลื่อนไหวปั่นป่วนขบวนเสด็จของ สมเด็จพระเทพกรมสมเด็จพระเทพนะครับ
ครับ
เมื่อวันที่ 14 มกราคมที่จังหวัดนครสวรรค์
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยไป พูดคุยทำความเข้าใจเพื่อไม่ให้มีการดำเนินกิจกรรม
เห็นไปค้นบ้าน
มันสอดรับสอดประสานกระบวนการเคลื่อนไหวตอนนี้โฟกัสมาที่กระบวนการเคลื่อนไหวในการต่อต้านการรับเสด็จนะครับ
ครับ
และเชื่อมโยงมาถึงที่กรุงเทพมหานครพี่สำราญ
อืม
ก็คือเมื่อวันก่อนนะครับที่สยามพารากอนและก็ที่วังสระประทุม เคลื่อนไหวในนามของกลุ่มทะลุวัง ตัวละครมี2คนนะฮะที่ออกมาถือป้ายอยู่นะครับ ก็คือนางสาวทานตะวันหรือว่าตะวันและก็นางสาวณัฐนิตหรือว่าใบปอ
ที่ไปวงเวียนใหญ่วันก่อนโน้นนะ
ที่ไปวงเวียนใหญ่วันก่อนที่ไปกัน3คนตอนนี้ออกมาชูป้ายออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยอยู่2 คน
ครับ อ่า
นะฮะ ซึ่งกระบวนการเคลื่อนไหวนี้เราไปตรวจสอบเราไปดูพบว่า เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นการแยกออกมาจากกลุ่ม เยาวชนปลดแอกซึ่งออกมาเคลื่อนไหวเองแยกออกมาจากกลุ่มนักเรียนเลว นะครับแล้วก็มีคนที่มาสัมพันธ์มาให้ข้อมูลสนิทชิดเชื้ออย่าง นายสมยศเจ้าเก่า นะ แล้วก็เชื่อมโยงปั่นป่วนไปถึงบุคคลที่อยู่แถวแถวฝรั่งเศส นะครับคอยให้ข้อมูลนักวิชาการอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับมาปลุกระดมเด็ก มาทำแบบนี้เด็กตัวกระเปียกเดียวเองนะฮะ แต่ว่าวันนี้กล้าหาญชาญชัยขนาดนี้พี่สำราญ
คือคล้ายๆว่าโยงใยแก๊งล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศ
ครับ
ทั้งฝรั่งเศสอเมริกาญี่ปุ่น
ครับ
สแกนดิเนเวีย
ครับ
ครบ
ครบเลย
นะ ผมนี่ดีผมดูไอ้คลิปนี้นะคุณหนุ่ม
เป็นยังไงครับพี่สำราญ
ผมทนดูอยู่ชั่วโมงนะเป็นชั่วโมงนะ
โอ้โหผมดูไม่จบเลยนะ
ผมดูคือนี่แหละพอจากสยามพารากอนเสร็จนะ ก็จะเดินทางเนี่ยเลี้ยวขวา ไปสะพานหัวช้างจะไปตรงโน้นน่ะ ตำรวจก็ไปตั้งด่านสกัดเพราะตรงนั้นคือโทษระวังสรรพทุม
ครับ
ใช่ไหมฮะ คือเขารู้เป้าหมายอ่ะ แล้วไปทำขอความเห็นนะแสดงความคิดเห็นขบวนรับเสด็จ
ครับ
สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไหมอะไรประมาณนี้นะ ให้ประชาชนในห้างแสดงความคิดเห็นกันนี่สองคนนี่แหละครับ พูดจาชอดแล้วก็มีแต่ว่ามีระดับพวกเจ ก็มาอยู่ข้างหลัง
พวกป้านี่เป็นกองหนุนแต่ว่า
พวกป้าก็คอยมาทะเลาะกับตำรวจ
มาดันหลังเด็ก เพราะอย่างน้อยเป็นเด็กตำรวจก็ไม่กล้าทำอะไร
ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นความแม่ผมดูแล้วผมเซ็ง คือไม่รู้จะพูดยังไงคุณหนุ่มนะพูดไปเดี๋ยวมันจะหลุดคำหยาบไปอะไรประมาณนี้แหละครับ
คือหลายคนตั้งคำถามผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนะฮะที่ติดตามข่าวสารนี้ ทุกคนก็งงกันหมดว่า
แล้วใช่
ทำไมถึงไป ที่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าหรือว่ากรมสมเด็จพระเทพนะครับ
อันนี้แหละครับก็งงไงทั้งที่นครสวรรค์แล้วก็มาถึงกรุงเทพเลย
ทั้งเชียงใหม่นครสวรรค์กรุงเทพ
เชียงใหม่ด้วยนะแล้วก็ตั้งชื่อมังกรปฏิวัตินี่คุณหนุ่มเข้าใจไหมล่ะ มังกร คงจะสื่อความหมายถึงจีน
ครับ
คือกรมสมเด็จพระเทพก็ได้รับการ
ครับ
กราบบังคมทูลเชิญไปใช่ไหมไปจีน
ครับ ไปจีนครับแล้วก็ไปร่วมงานเนี้ย
ใช่
โอลิมปิกฤดูหนาว
คือทำลายทุกอย่างก็เลยมีข้อสังเกตว่าเอ๊ะกลุ่มนี้นี่ มันโยงใยกับพวกแก๊งต่างประเทศอะไรบ้างหรือเปล่านะแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผมอยากขอสัก1 นาทีสักครึ่งนาที
ครับ ครับ
ผมว่านี่คือ รัฐบาลต้องทบทวนเรื่องนี้กันเป็นครั้งใหญ่เหมือนกันนุ่นคุณหนุ่มนะ
คือ
คือรัฐบาลลุงตู่นี่แน่นอนแหละครับ มีความจงรักภักดีแต่ว่าองคาพยพในการทำเรื่องแบบนี้นี่ มันหยุดไม่ได้ทำไมหยุดไม่ได้ ทำไมมันเหิมเกริมกันขนาดนี้มันต้องทบทวนกันแหละครับทั้ง สาเหตุต้นเหตุรวมทั้งปลายน้ำจะแก้ปัญหากันอย่างไรต้องทำกันอย่างจริงจัง สภาเองก็เถอะ63 64เนี่ยผมว่าสภาโดนยึดพื้นที่ไปเยอะ ถูกไหมคุณหนุ่ม
ครับ ครับ
มีสสบางกลุ่มอภิปรายเรื่องโน้นเรื่องนี้ที่เป็นเชิงด้อยค่าสถาบัน ผมมองหาสสพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
จะออกหารนะ
ที่กล้าหาญชาญชัยมาต่อกรมา คานไว้หน่อยเนี่ยนะแทบจะไม่มีนะ
โหไม่มีเลยไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย พื้นที่นี้ถูกยึดไปเยอะแล้วนะครับดังนั้นผมว่าเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่รู้จะยุบสภาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ต้องฝากว่าเป็นการบ้าน
คือผมว่ารัฐมนตรี DES ต้องทำอะไรหน่อยนะพี่สำราญ คือปล่อยเรื่องแบบนี้อยู่บน Facebook แล้วมัน
คือ DS คนเดียวเอาไม่อยู่หรอกครับผมว่า
โอ้โห
ประธานโทษนะ ตั้งแต่สร1แหละครับนายกลงมานะ
ครับ
ต้องทบทวนกระบวนท่ากันใหม่หมดเลย สภาก็เถอะ
ครับ
นะแม่พูดไปแล้วก็ยาว
เวลาน้อยจริงๆ
หูฟังบอกว่าพี่จบแล้วครับ
สัปดาห์หน้าขอเอาไอ้เรื่องนี้ไว้เบรกแรกได้ไหม
ได้
อ่ะเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนนะฮะวันอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ